เฮ้ยบ้าแม็กฉันจะไปชอบผู้ชายทำไมเล่าฉันชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดแล้วเว้ยแกพูดอะไรของแกนะ
ฉันบอกว่าฉันจะเลิกผู้หญิงทุกคนเลิกเจ้าชู้และจะมาจริงจังกับแกแค่คนเดียว
เอ้ย อะไรของแกเนี่ย
ยังไงแกก็ต้องยอมเป็นแฟนฉันนะเว้ยวันนี้รีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้หน้าตาได้สดชื่นหล่อๆไปจีบยายเพียวกัน <laughs> เฮ้ยหลับดีวะฝันดีด้วยนะเว้ย
สดชื่นจังเลยอย่างกับได้นอนมาหลายวัน
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ จะลงไปเลยจ้าเอ้า ยายเพียว
หวัดดีหวัดดี
ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะพี่
จ้าขอบใจมากนะที่หนูเข้าใจพี่อ่ะ
ค่ะ หนูเข้าใจพี่ค่ะ โชคดีนะคะ
จ้าโชคดีนะ
บ๊ายบายค่ะพี่
จ้า
โอ้ย
ว่าแต่แกมาทำไมว่ายายเพียว
เอ้าก็แกเองเป็นคนไลน์ไปตามฉันให้ฉันมาหาแกที่บ้านนี่แล้วพาผู้หญิงมาที่บ้านจะตามฉันมาทำไมฮะอิจฉานะเว้ย
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมันจะมาอิจฉากันได้ไงล่ะวะ
ก็แกเอาผู้หญิงไปหมดเลยนี่แกเองก็รู้ว่าฉันก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันอะตั้งแต่ที่ฉันมาเป็นเพื่อนสนิทกับแกฉันก็ไม่เคยได้ผู้หญิงอีกเลย
นี่แกยังชอบผู้หญิงอยู่อีกหรือวะเนี่ยฉันว่าแกเปลี่ยนไปชอบผู้ชายละ
โอ้ยบ้าแม็กฉันจะไปชอบผู้ชายทำไมเล่าฉันชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดแล้วเว้ย
เออแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะต่อจากเนี้ยบางทีผู้หญิงอ่ะอาจจะไปหาแกแล้วแหละ
หึ แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่าฉันตั้งใจแล้วเว้ยว่าฉันจะเลิกเจ้าชู้แล้ว
ฮะทุยอย่างแกเนี่ยนะเลิกเจ้าชู้
เอ้ยนี่อย่ามาดูถูกกันนะเว้ยฉันอะไล่บอกเลิกผู้หญิงทั้ง101คนของฉันไปหมดแล้ว
โหมีเป็นร้อยเลยเหรอวะเนี่ยอย่าเลยแล้วน้องคนเมื่อกี้อ่ะ
คือไอ้น้องคนเนี้ยก็เป็นคนล่าสุดที่บอกไงและคือน้องเขาแบบอยากได้แมทสั่งลาอะไรเงี้ย
อะไรของแกวะ
น่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ยฉันกับน้องคนนั้นก็จบกันแล้วรวมถึง101คนที่ผ่านมาด้วย
ถ้างั้นก็แล้วแต่กันเลยแล้วกันแล้วว่าแต่เรียกฉันมาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาบอกฉันว่าเลิกเจ้าชู้แค่นี้เหรอถ้าจะบอกเรื่องแค่นี้โทรมาก็ได้ไม่งั้นก็พิมพ์มาก็ได้ไม่เห็นต้องให้ขับรถมาไกลถึงบ้านแกเลยวะ
ไม่ใช่แค่นั้นเว้ยคือฉันมีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกแกต่อหน้าแกให้ได้อะ
เรื่องบางอย่างเรื่องอะไรอ่ะ
ยังบอกตอนนี้ไม่ได้ว่ะ
เอ้าแล้วจะเรียกมาทำไมถ้าบอกตอนนี้ไม่ได้
คือมันยังเหลืออีกคนนึงอ่ะที่ฉันไม่ได้บอกเลิกแต่คนเนี้ยปากจัดมากเลยแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
ทำไมต้องให้ฉันไปส่งด้วยอ่ะก็ไปเองดิตอนแกรักกันแกก็รักกันสองคนนี่
เออหน้าคนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนรักนะ
เออ
นะเพื่อน love นะนะ
ว่ายังไงนะคะ พี่ลองพูดมาอีกทีสิ พี่ว่ายังไงนะ
เออเดี๋ยวบอกแทนฉันหน่อยดิ
เอ้ยแกก็บอกน้องเขาเองดิวะอย่ามาโยนให้ฉันดิ
เออ คือว่า พี่ว่าเราน่าจะต้องแยกกันก่อนนะครับ
แยกกันก่อน แยกเพราะอะไรคะ
ก็คือเพราะว่า
เพราะว่าอะไร พูดมาดีๆนะ
เอ้ย คือพี่รู้ตัวว่าอยู่ดีๆพี่ก็เป็นเกย์อะน้อง
ฮะ
ฮะ พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย นี่เหรอ เหตุผลที่จะมาบอกเลิกกันอะฮะ
เอ้ยมันไม่ใช่นะคือพี่ไม่พี่เป็นเกย์จริงๆอ่ะพี่เพิ่งรู้ตัว
คบกับหนูมาตั้งเกือบปี เพิ่งจะรู้ตัวเหรอคะว่าพี่เป็นเกย์อะมันใช่เหรอพี่
เออนี่น้องเราลองคิดดูนะเวลามันยังเปลี่ยนไปทุกๆวินาทีทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีเลยใช่ไหมล่ะจิตใจคนเราอ่ะมันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะพี่อ่ะเพิ่งค้นพบตัวตนของพี่ไงว่าจริงๆพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิงอ่ะพี่ขอโทษด้วยนะ
ไม่ใช่เหตุผลที่พี่อะจะเอามาอ้างเพื่อที่จะเลิกกับหนูเหรอคะ ฮะ
เออไม่ใช่จริงๆอีกอย่างก่อนจะคบกันเราก็ตกลงกันแล้วนี่ว่าเราจะคบกันแบบไหนอ่ะน้องเองก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับพี่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ใช่ค่ะ ตอนคบกันน่ะ เราตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันแบบไหน แต่เราทำสัญญากัน1 ปีไม่ใช่เหรอคะพี่ ที่พี่จะต้องคบกับหนูให้ถึง1 ปีอะ
เออคือว่าก็ใจคนมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะพี่คงทำตามสัญญา1 ปีไม่ได้หรอกนะเนาะ
พี่คิดว่าพี่จะมาผิดสัญญากับหนู แล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอคะ
เอ้ยน้องคือว่า พี่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็จิตใจพี่มันเปลี่ยนไปแล้วอะดิ
ฮะ คนอย่างพี่อ่ะ มันไม่รู้ถึงจิตใจผู้หญิงหรอกค่ะ จนเสียว่าจะได้เป็นผู้หญิงเสียเอง
เออเออ
ฮะ เพียงนะคะพี่
เพียงเออเพียงอะไรเหรอครับน้อง
เพียงแล้วค่ะ ลาก่อนนะคะ
เออเอออะเดี๋ยวดิ อะอะไรวะเออสรุปยังไงวะเนี่ยสรุปน้องเขาจบหรือยังหรือยังไม่จบหรือยังคาใจแล้วเพียงคืออะไรวะ
เออฉันจะไปรู้ไหมเล่า
ฉันงงนะเนี่ยสรุปยังไงอะน้องเขาเลิกกับฉันแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เอ้ยน้องเขาเดินไปซะขนาดนั้นก็คงจะยอมเลิกกับแกแล้วละมั้ง
แล้วที่ฉันติดใจ ไอ้เพียงสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนน้องเขากำลังแช่งฉันอยู่เลยว่ะ
โอ้ยก็แกใช้เหตุผลบ้าบออะไรแบบนั้นไปบอกเลิกเขาเป็นใครเขาก็แช่งเขาก็ด่าแกทั้งนั้นละมั้ง
เออก็เข้าใจนะเว้ยแต่มันมีเพียงด้วยอ่ะทำไมมันต้องเพียงด้วยวะ
เอ้าก็เวลาคนอื่นเขาแช่งหรือเขาทำอะไรมันก็ต้องมีเพียงไม่ใช่หรอ
ฮะทำไมต้องเพียงด้วยอ่ะแล้วทำไมต้องเพียงกับฉันด้วยอ่ะ
โอ้ยเลิกงงเลิกสงสัยเรื่องพวกนั้นเถอะน่า ว่าแต่นี่แกบอกเลิกทุกคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออก็ ครบทุกคนแล้วแหละ
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็รีบบอกฉันมาได้ละฉันจะรีบกลับบ้านจะไปดูซีรีส์เกาหลีต่อละ
ทอมอะไรวะดูซีรีส์เกาหลีด้วย
เอ้ยฉันไม่ใช่ทอมสักหน่อยฉันก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่แค่ชอบผู้หญิงด้วยกันน่ะ
ถ้าไม่ใช่ทอมเป็นผู้หญิงแล้วทำไมถึงชอบผู้หญิงอ่ะ
ก็เพราะว่าเวลาคบกับผู้หญิงแล้วมันมีอะไรเหมือนกันแล้วก็เข้าใจกันมั้ง
อืมกลัวนั้นของผู้ชายเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แบบนั้นฉันแค่แบบว่าชอบอะไรที่มันเหมือนกันน่ะนี่นายเลิกยุ่งเรื่องของฉันได้ละแล้วก็พูดเรื่องของนายมาที่นายต้องการจะบอกฉันน่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ตั้งใจว่าฉันอาจจะเลิกเจ้าชู้แล้ว เลิกกับผู้หญิงทุกคน
แล้ว
แล้วก็จะไม่จริงจังกับเธอแค่คนเดียวไง
อ๋อก็นึกว่าเรื่องอะไรก็ดีแล้วอะฮะ แกพูดอะไรของแกนะ
ฉันบอกว่าฉันจะเลิกผู้หญิงทุกคน เลิกเจ้าชู้ แล้วจะมาจริงจังกับแกแค่คนเดียว
เอ้ย อะไรของแกเนี่ย
<laughs> คือว่าแบบนี้นะเว้ยเพียว แกกับฉันน่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลนะเว้ย ทุกครั้งที่อยู่กับแก ฉันโคตรสบายใจเลยอ่ะ แล้วฉันก็นอนคิดมาหลายเดือนแล้วนะว่าเกิดฉันโตขึ้นแล้วอยากจะมีใครสักคนจริงๆ ก็คงอยากให้มันเป็นแกว่ะ ฉันคงอยู่กับใครไม่ได้อ่ะ นอกจากแกว่ะเพียว
เอ้ยแกจะบ้าเหรอฮะ
ไม่บ้า ฉันทำมาขนาดนี้แล้ว ฉันเอาจริงเว้ย
เออ แม็ก
ยังไงแกก็ต้องยอมเป็นแฟนฉันนะเว้ย <laughs> ใหญ่นั่นเขินหน้าแดงไม่ยอมพูดอะไรอยู่ๆก็เดินกลับบ้านซะงั้นพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวเซ็ตหล่อแล้วก็ตามไปจีบหน่อยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยคิดถูกแล้วแหละไอ้แม็กที่ทำแบบนี้แม้จะเสียดายไปหน่อยก็ไม่เป็นไรวันนี้รีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้หน้าตาได้สดชื่นหล่อๆไปจีบยายเพียวกัน <laughs> เฮ้ยหลับดีวะฝันดีด้วยนะเว้ย
อืมเอ้ย สดชื่นจังเลยอย่างกับ ได้นอนมาหลายวัน รู้สึกนอนเต็มอิ่มชะมัด ใครกันนะเนี่ย หน้าตาน่ารักจังเลยนะเธอเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันกระจกนี่นะ นี่มันตัวฉันเหรอวะเฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมีนุ่มนิ่มมีทุกอย่างครบเลยนะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยจะทำไงดีวะเนี่ยทำไมอยู่ๆฉันถึงกลายเป็นผู้หญิงได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องจริงนี่หว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฉันว่าฉันฝันไปแน่ๆนอนต่อต้องนอนต่อนอนต่อดีกว่านอนต้องนอนเท่านั้นนอนต้องนอนโอ๊ยเฮ้ยหัวโขกเฮ้ยเจ็บว่ะเฮ้ยนั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ฝันใช่ไหมเนี่ย นี่ อย่าบอกนะ ว่าฉันจะต้อง กลายมาเป็นผู้หญิงแบบนี้ ไปตลอด ชีวิตของฉันเลยงั้นเหรอเฮ้ยเป็นลมรับมาได้